Giây phút em gặp anh là em biết em si tình, tình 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 tăng tăng tình tăng tình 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 tăng tăng tăng.
อันยองต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องนราทอง Channel กับวาดาอีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่วงใหม่ของนราทอง Channel ของเรานะคะ ทุกคนนั่นก็คือช่วง PROMOTION ประจำเดือนนะคะ ซึ่งช่วง PROMOTION ประจำเดือนนะคะฟาดาก็จะมานำเสนอนะคะ สินค้าที่เราจัดโปรนะคะ ทุกๆเดือนให้กับคุณลูกค้าของเรานะคะ ซึ่งเดือนนี้นะคะก็เป็นโปรประจำเดือนสิงหาคมนะคะ วันนี้นะคะฟาดาก็มาจัดโปรกระเบื้องผนังสุดพิเศษนะคะ ราคาสุดพิเศษมากๆเลยสำหรับลูกค้านราทองของเรานะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่ามีรุ่นไหนกันบ้างค่ะ ซึ่งกระเบื้องผนังนะคะที่เรามาจัดโปรให้กับลูกค้านะคะ มีหลายขนาดนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นขนาด สามสิบคูณหกสิบ นะคะ ขนาด สามสิบคูณสี่สิบห้า นะคะ แล้วก็ขนาด ยี่สิบห้าคูณสามสิบเจ็ดจุดห้า ซมนะคะ น้องกระเบื้องที่เราลดราคานะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ มาดูได้เลยที่นราทองโฮมเซ็นเตอร์ของเราค่ะ และสำหรับน้องขนาด สามสิบคูณหกสิบ นะคะ จะบอกว่าน้องรุ่นนี้นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เราก็มาจัดโปรให้กับลูกค้านะคะ น้องรุ่นนี้นะคะจะมีสีน้ำตาลนะคะ แล้วก็จะมีสีเบจนะคะ นี่สีน่ารักมากๆเลยนะคะ เอาไว้ติดผนังห้องครัว หรือว่าผนังในห้องน้ำก็ได้นะคะ ทุกคนนี่อันนี้ก็จะเป็นขนาด สามสิบคูณหกสิบ หมดเลยนะคะ จะบอกว่าลายน้องคือคลาสสิกไม่ไหวนะคะลดล้างสต๊อกประจำเดือนสิงหาคมนะคะ ทุกคนและในส่วนขนาด สามสิบคูณสี่สิบห้า นะคะ น้องเป็นกระเบื้องลัคกี้นะคะนำเข้าจากประเทศอินเดียนะคะ ทุกคนน้องมีหลายสีหลายแบบเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายดอกไม้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลายเรียบนะคะ ทุกคนและก็จะมีลายต่างๆนะคะ ส่วนอันนี้นะคะ นี่ราคาน้องก็น่ารักนะคะ สีน้องก็น่ารักมากๆเลยนะคะ ทุกคนและลายนี้นะคะก็สวยมากๆเลยนะคะ ทุกคนน้องขนาด สามสิบคูณสี่สิบห้า นะคะ ราคาแค่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ ทุกคนเนี่ยใส่ที่ผนังห้องน้ำก็สวยนะคะ ทุกคนผนังห้องครัวก็สวยนะคะ ลายนี้เป็นผนังนำเข้านะคะ จากลัคกี้นะคะ ทุกคนนี่อันนี้นะคะก็จะเป็นขนาด สามสิบคูณสี่สิบห้า เช่นเดียวกันนะคะ น้องรุ่นนี้นะคะ เหมาะที่จะปูนะคะในส่วนของผนังห้องครัวผนังเคาน์เตอร์นะคะ เหมาะมากๆเลยที่จะอยู่ในห้องครัวนะคะ ทุกคนรุ่นนี้ และสำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นขนาด ยี่สิบห้าคูณสามสิบเจ็ดจุดห้า ซมนะคะ น้องรุ่นนี้ก็จะเล็กกว่าขนาด สามสิบคูณสี่สิบห้า นะคะ แต่ก็น่ารักมากๆเลยนะคะ ปูห้องน้ำก็สวยแล้วก็ปูผนังห้องครัวก็สวยเช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับ PROMOTION เดือนสิงหาคมนะคะ กระเบื้องที่เราจัดโปรนะคะ ราคากันจุกๆนะคะสำหรับลูกค้านราทองโฮมเซ็นเตอร์ของเรานะคะ สินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ ทุกคนหมดแล้วหมดเลยนะคะ และโปรแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะคะ รีบมาตำได้เลยนะคะ ที่นราทองโฮมเซ็นเตอร์ของเรานะคะ PROMOTION กระเบื้องนะคะ อยู่ข้างหน้านราทองโฮมเซ็นเตอร์ของเราเลยนะคะ รีบมากันนะคะที่นราทองโฮมเซ็นเตอร์เท่านั้นค่ะ ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดแชร์แล้วก็กด subscribe นะคะ คลิปเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันที่นราทองโฮมเซ็นเตอร์นะคะ จุ๊บๆ